สวัสดีครับ จากร้านบายพัดเบาะนะครับ คันนี้เป็น TOYOTA ALTIS ปี สองพันสิบสี่ นะครับผม ลูกค้ามาจากเทิดไทยนะครับผม เบาะคู่หน้านั่งไม่สบายสภาพไม่ไหวเลยลูกค้าเปลี่ยนเป็นเบาะมือสองญี่ปุ่นนะครับ SUBARU LEGACY นะครับ เบาะผ้าครับผมซักทำความสะอาดเรียบร้อยหอมๆครับ เบาะนั่งนุ่มครับไม่ร้อนครับผม แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานนะครับผมก็จะมีไฟฟ้าแปดทิศทางเลื่อนหน้าครับ ถอยหลัง ตอนนี้ยกน่องครับ เอาน่องลง มียกสูงครับ ยกสูงทั้งตัว เนี้ยลงครับ ปรับเอนนอนครับผม สีจริงมันจะออกเป็นเทาเข้มนะครับ อันนี้มันโดนแสงเนาะ สีมันเลยเลยขาวๆเหมือนเทาอ่อน ทำได้เยอะนะครับผม ปรับได้ละเอียดครับผม นั่งสบายครับรุ่นนี้ยอดนิยมเลยรูปร่างใหญ่นั่งสบายครับ แล้วก็ที่เพิ่มขึ้นมาก็จะมีปรับมือครับ ปรับเมนนวลครับผม อยู่ตรงนี้ครับ อ่าพอปรับปุ๊บตรงนี้มันจะดันขึ้นมาเป็นตัวด้านหลัง มาดูด้านหลังกันนะครับผม ด้านหลังจะมีกระเป๋าหนึ่งข้างนะครับ ตอนนี้ก็มีที่แขวนของแถมให้ลูกค้าด้วย อ่า เดี๋ยวดูด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายด้านคนนั่งครับผม สภาพสวยเลยคู่นี้ผมให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลื่อนหน้าถอยหลัง วิธีแปลงขาก็คือต่อเหล็กจากเบาะไปหารูเดิมของรถนะครับ ไม่ได้เจาะรถเสียหายเนาะ รูเดิมทั้งหมดเลย คล่องๆนะครับ มือเดียว อ่า ประมาณนี้แล้วก็มีปรับเอนนอน ตัวนี้จะนั่งกระชับตัวครับ ส่วนตัวนี้ปีกไม่สูงมากครับ ขึ้นลงสบายครับ รูปร่างใหญ่ไม่ต้องห่วง ยังไงฝากเพจร้านด้วยนะครับ บายพาสเบาะชลบุรีครับผม ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม แปด ห้า ห้า ขอบคุณครับ